ผู้ใดนะ อ่ะฮะ ว้าย ถือเค้กตอนผีโผล่ครับ เกมญี่ปุ่นได้ฮะ <laughs> hard อยู่แล้ว ไม่เคยกลัวครับ ถ้าคุณทำเค้กตกนะครับ คุณจะตาย อย่าทำเค้กตก เดินไปข้างหน้า ยังไม่ทันเริ่มเลย เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า อย่าเด้อ โอ้ย hard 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 นั่นแน่ นั่นแน่ ปุ๊บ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 นี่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 เป็นไง เอาเค้กมาเสิร์ฟครับวันนี้มันเกิดใครเค้กสตรอเบอรี่ฮะ บอกเลยว่า เก่งมากๆ โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมขอกลับไปก่อนนะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่ามันได้ส่งตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม ไม่มีอะไร โอเค ปั๊บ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 เอ้ย เสียงเบาไป เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วห้องนี้ห้องนี้อ้า จับดีๆไม่ได้ต้องตบแม่งเลย นี่ นี่นี่ เค้กไม่ได้ต้องถึงมือลูกค้าไอสัตว์เค้ก express เค้ก express เค้ก express ห้องนี้ไหม ถึงแล้วครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ย นี่ครับห้องนี้ครับห้องไหนครับเนี่ย ไปนานจังเลยเมื่อกี้กูเห็นโต๊ะขยับเองหรือเปล่า ว้าย โอเคครับเคครับ ชิวๆไหวชิว ปึ๊บปึ๊บเค้กครับ เค้กครับ โอเค จะกินเค้กกันไหมห้องอยู่ไหนเนี่ย ห้อง ว้ายเฮียโอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเลิกลักเลิกลักก็โถแค่นี้เด็กๆเด็กๆน้อง โอ้โหฮาตะเนี่ย นี่ผมฮาตะเนี่ย เค้กมาแล้วครับโอ้โหใกล้ถึงแล้วแน่นอนครับ เป็นห้อง VIP แน่นอน โอ้โห ทำอะไรผมไม่ได้หรอก โอ้ย โอ้ยบ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้เค้ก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 จ๋า ออกมืดอีกมองบ่เห็นอ่ะ เยอะเยอะเยอะอะไรเนี่ย เดินนะฮะ เพื่อหลุดพ้น จากความกลัว อย่าได้กลัว โอ้โห โอ้ เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้ยผีจะมาทางไหนเนี่ยโอ้ยที่ไหนเนี่ยกูเสิร์ฟให้ลูซิเฟอร์เหรอ กูเสิร์ฟเค้กให้ลูซิเฟอร์แน่เลยเนี่ยโอ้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  โอ้ยคนส่งเค้กก่อนหน้าแน่เลย โอ้ยแต่ดีๆเด้อบอกกันเป็นแบบเมื่อกี้เด้อ หลังเดาะไปที อะไรวะน่ะ โอ้ นะ นี่ นี่โอเค <laughs> ไหวชิวครับ จุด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  มีเค้กรสอื่นไหมเนี่ยมีแต่เค้กสตรอเบอรี่เนี่ย เอ๊ะเทียนมันเยอะขึ้นหรือเปล่า เมื่อกี้เขาบอกให้หลบห้องขวาครับ ไม่ กูขอก่อนแล้วกัน What? อะ จุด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 นี่นี่นี่เล่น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 โชว์เลยนี่นี่เป็นไง จ่อปะวะ อันนี้ปุ่มอะไรไม่รู้ ปุ๊บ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 นี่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  ดอกทานตะวัน อะไรวะเนี่ย บังคับยากอย่างเลยโอ้โหโจ้ เวลาเดินแล้วไปแล้วปะ ไปแล้วปะ เฮ้ย โอ้โจโอ้โจ ต้องไปเลี้ยวขวาครับ เขาบอกให้ต้องไปเลี้ยวขวา ต้องไปเลี้ยวขวา ตรงข้างหน้านู่น แน่ นั่นแน่ นั่นแน่ มันคือยากแค่ล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ มันคือยากแท้ ตรงไปเลี้ยวขวา ตรงอย่างเดียวนะ ห้องเยอะเหลือเกิน เยอะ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 เอียงขวาอิงซ้ายอิงซ้ายอิงซ้ายขวาเอารอยเลือด อย่าเด้อ เอาพี่ดอกไม้เขาไปไหนแล้ววะ อย่าเด้อ มันคือบ่ขึ้นลิฟต์หรือ โอ้โห ต้องหาปุ่มเปิด โอ้โหอีก 3-4 จุด จำบ่ได้หรอกเด้อ ตรงนี้ก็บ่เห็นห้องเลยเนี่ยมืดไป พี่เขาเดินมาเดินไปวะนะ กูล็อก กูล็อก โอเค ดันแด กูเททิ้งไง รำคาญเค้กโอ้ยใช่ไหม กูไปซ้ายเลยแล้วกัน รูปใครเนี่ยฮะ ผมมองไม่เห็นอะผมต้องส่องไฟฉายไปอะว่าแบบ มันอยู่ทางไหน โอ้ยรูปใครก็ไม่รู้ เฮ้ยย่ออะไร ใครทำอะไรร่วง พี่แกไปทางไหนวะ เกมนี้จุดหมายคืออะไรอ่ะคือเราต้องเอาเค้กไปส่งเหรอ แล้วส่งให้ใครก็ไม่รู้ด้วยนะ โอ้ย พี่ชายดอกไม้ ผมว่าห้องนี้ผมยังไม่ได้เปิดป่ะ ผมเปิดแล้วดีกว่า พี่ชาย พี่ชายใจเย็นนะ อุ้ย อุ้ยเฉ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 ย เฉยเฉยห้องนี้ยัง เฉยเฉย เฉยเฉย โอเค โอเคโอเค โอ้ยมันเล่นบอลกันทำไมเนี่ยฮะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับชิวๆโอ้ย อีกห้องนึง ห้องนึงอยู่ไหนครับ โอเค ซ้ายปะ ห้องอยู่ไหนไม่รู้แต่พี่แกอยู่ซ้าย มันวิ่งได้นี่บ่า เอาละซ้ายแล้วไปแล้วเหลือขวาครับ พี่แกชอบเดินขวาเลยนะไปซ้ายไม่เจอพี่แกเลย ผู้ใดนะ อ่ะฮะ ว้าย นั่นแด นี่ครับ วันดีมาหาปุ่มเปิดสวิตช์ครับ ห้องสุดท้ายแล้วครับ ทำอะไรกันอยู่ครับ โอ้ยรูพุงใส่หน้า สักครู่นะครับผมแค่จะเอาเค้กไปเสิร์ฟเอง มันต้องดุกันขนาดนี้ด้วย จะเดินอยู่ข้างหน้าด้วย นี่เล่นโชว์เลย นี่ กินน้ำรอมัน อ้าว อ๋อ ตันอีก โอ้โห เกินไปเกินไป เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว อุ้ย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 เค้กยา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  นี่โอ้โหชิวๆ เฮ้ยถึงแล้วทุกคน วิ่งง่ายว่ะ ง่ายเกิน อย่านะอย่ามีอะไรมาตอนท้ายนะ อันนี้วิ่งโชว์วิ่งโชว์เป็นหนึ่งกึบวิ่งโชว์เป็นหนึ่งกึบโอ้ What? เร็ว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  เร็ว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  เร็ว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  คือมันหันเมาส์ไม่ได้เนี่ยเมาส์มันเป็นแบบฟิวเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว บ้าเอ้ย ฉันกำลังหวานเลย คืออะไรวะ แปลพลาดอะ <laughs> ครั้งต่อไปที่ฉันเห็นเขามันจะ เขาจะจับฉันไม่ง่ายหรอก กูรู้ละ คุณกำลังถามว่าฉันเป็นใครอย่างนั้นเหรอ แมวหน้า คุณลืมอย่าบอกว่าลืมนะ นี่คือโลกแห่งความตายอ่ะ โอ้เนื้อเรื่องเยอะมาก แปลไม่ออกสักอันไม่เป็นไรฮะ เราถือเค้ก เราเก่งก็พอป่ะวะ เย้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 คิดจะเริ่มก็เริ่ม โอ้โห มาไหนเนี่ย ทำไมเราต้องถือเค้กวะ ฮะพี่ <laughs> ทำไมเราต้องถือเค้กผมไม่เข้าใจเลยอ้าวสลาม รีไม่รู้เหรอเย้ โอ้ ไม่ใกล้สิเอาเปล่า รู้สึกไม่ดีเลย วิ่ง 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 อะไรวะเนี่ย มีคนรู้กลายพันธุ์ โอ้ทำไมกูต้องถือเค้กแล้ววิ่งหนีผีวะคอนเซ็ปต์อะไรเนี่ย โอ้โหดูมันเดิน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 ไม่ได้ เอ๊ะ ใหญ่ ฮ่าฮ่ากูจะแดกมึงให้ได้เลย เอ๊ะ เฮ้ยสลามตาแป๋ว สวัสดีฮะเป็นอะไรมาฮอฟู อันนี้มันสลามตัวไม่ดีน่ะ มันกลายพันธุ์เป็นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้แล้ว แต่ไม่ต้องห่วงนะ <laughs> monster ข้างในเนี้ยก็มีตัวดีๆอยู่บ้างแหละ <laughs> ก็แล้วแต่ มีอะไรอยู่ข้างหลังกูใช่ไหม พี่ไม่บอกกูอะ น้อง น้องเดี๋ยวน้อง น้อง What the fuck จำดาว ไม่มีเวลาให้พักแล้ว Trust me ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะอยู่กับเธอ ถึงลูกสาว คุณด้วย Chapter 1 End นะ What จบแล้วเหรอ ลืมใส่ภาพป่ะเนี่ย เฮียขอบคุณที่เล่น prologue นะ Go to Steam Page Full Version โอเคใครสนใจก็ลองมาเล่นนะ ผมว่าน่าสนใจอยู่ บ้าง ในด้านของเนื้อเรื่องนะฮะ ส่วนผี ผีจริงๆ จะน่ากลัวก็น่ากลัวครับ จะกวน กวนยั่วมือก็ยั่วมือ